สวัสดีครับ ผมนายปัญญากร ศรีทุม วันนี้นะครับผมจะมาวิจารณ์งานศิลปะ ซึ่งงานศิลปะที่ผมจะวิจารณ์ในวันนี้นะครับมีชื่อว่า The Swing de Siam เป็นผลงานของคุณดุสิตแก้วชินนะครับ โดยเทคนิคของภาพนี้นะครับคือสีฝุ่นปิดทองคำแท้ ขนาดภาพนะครับอยู่ที่ 40 x 50 เซนติเมตร สร้างสรรค์เมื่อปี 2566 ภาพนี้นะครับศิลปินได้แรงบันดาลใจจากภาพต้นฉบับที่มีชื่อว่า The Happy Accident of the Swing หรือเรียกสั้นๆว่า The Swing นะครับ เป็นผลงานของศิลปินโรโกโกผู้โด่งดังนามว่าฟาโกนา วาดเสร็จเมื่อค.ศ. 1767 คุณดุสิตแก้วชินนะครับ ประทับใจในการจัดวางองค์ประกอบ และการใช้โทนสีในการเขียนบรรยากาศของผลงาน จึงได้นำรูปแบบการจัดวางและการใช้สี ประกอบกับการดัดแปลงนำรูปภาพอย่างไทยประเพณีเข้ามาผสมผสานกับผลงานอย่างตะวันตก เพื่อนำเสนอภาพจิตรกรรมไทยในอีกมุมมองเมื่ออยู่รวมกันกับศิลปะตะวันตก สัดส่วนของภาพนะครับ องค์ประกอบตัวละครหลักนะครับ ตัวละครหลักในภาพมีการแต่งกายแบบไทยโบราณ ด้วยลายทองที่ละเอียดและงดงาม ซึ่งสะท้อนถึงศิลปะวัฒนธรรมไทย ตัวละครมีท่าทางที่พลิ้วไหว ดูมีชีวิตชีวา สื่อถึงการเล่าเรื่องราวที่มีอารมณ์และมีพลัง ฉากหลังในภาพนะครับใช้โทนสีฟ้าและเขียวที่นุ่มนวล ให้ความรู้สึกเงียบสงบและลึกลับ รายละเอียดของต้นไม้และบรรยากาศป่าเพิ่มความมีมิติและลึกซึ้ง เหมือนนำเสนอความเป็นธรรมชาติที่เป็นนิรันดร์ การใช้สีในภาพนี้นะครับใช้โทนสีเย็นในฉากหลัง โดยใช้สีฟ้า เทา และเขียวที่อ่อนนุ่ม ซึ่งให้ความรู้สึกสงบ เงียบลึก และลึกลับ สีเหล่านี้นะครับช่วยสร้างบรรยากาศให้ดูเป็นธรรมชาติ และดูเหนือจริง สีทองที่ใช้ในลวดลาย และเครื่องแต่งกายของตัวละครโดดเด่นมาก เนื่องจากตัดกับสีพื้นหลังที่มีโทนเย็น คุณค่าทางด้านความงามนะครับ ภาพนี้มีคุณค่าทางด้านความงามที่โดดเด่น ทั้งในเชิงศิลปะและวัฒนธรรม โดยแสดงถึงความละเอียดอ่อนในเทคนิค และความลึกซึ้งของเรื่องราว คุณค่าทางด้านเนื้อหานะครับ ภาพนี้มีคุณค่าทางด้านเนื้อหาในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย รวมถึงการถ่ายทอดความงามในมิติทางศิลปะ และตระหนักถึงความสำคัญของการผสมผสานระหว่างศิลปะไทย และศิลปะตะวันตก โดยรวมแล้วนะครับ เป็นงานที่ทรงคุณค่าและสะท้อนถึงความสามารถของศิลปินไทย คุณค่าทางด้านอารมณ์นะครับ ท่าทางของหญิงสาวที่แกว่งชิงช้า แสดงถึงความสนุกสนานและเบิกบานใจ ในขณะที่ชายหนุ่มข้างล่างนะครับ แสดงท่าทางที่หลงใหล และมีอารมณ์ที่โรแมนติก ภาพนี้นะครับยังแฝงความซุกซน ผ่านองค์ประกอบ เช่น รองเท้าที่ปลิวไปกลางอากาศ วิดีโอนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาสุนทรียะและการวิจารณ์งานศิลปะการแสดง จัดทำขึ้นเพื่อพัฒนาตัวผู้เรียน หากมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นในเนื้อหาความจริงประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ